สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับ ขอ เชิญครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านนะครับ ร่วมส่งกำลังใจเชียร์ ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ ในการลุยศึกฟุตซอลโลกสมัยที่ 7 ถ่ายทอดสดนะครับ ครบทุกนัดเลยนะครับ ครั้งนี้ ที่ทางไทยลงสนามแข่งขัน ทางช่องทาง T Sport 7 นะครับ ก็เกมแรกนะครับ ประเดิมด้วยการพบกับทีมชาติโครเอเชียครับ ทีมชาติไทยเราจะลงสนามในวันที่ 14 คือวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ก็ถ่ายทอดสดทาง T Sport 7 นะครับ ส่วนนัดต่อไปคือทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคิวบาครับ ในวันที่ 17 กันยายน เวลา 19นาฬิกา30 นาที ช่อง T Sport 7 เช่นเดียวกันครับ แล้วก็นัดสุดท้ายนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนี้ทีมชาติไทยเราจะลงพบกับทีมชาติบราซิลครับ ในวันที่ 20 กันยายน 2567 เวลา 19นาฬิกา30 นาทีตามเวลาในประเทศไทย ช่องถ่ายทอดสดคือ T Sport 7 เช่นเดียวกันครับ ก็ขอแรงใจนะครับ แรงเชียร์จากครอบครัวฟุตบอลไทยช่วยกันเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยเราด้วยครับ นัดแรกก็จะแข่งกันแล้วครับวันพรุ่งนี้กับโครเอเชีย เวลา 5 โมงเย็นนะครับ ในเวลาบ้านเราเนี่ย ทาง T Sport 7 นะฮะ T Sport 7 หรือ T Sport 7 ถ่ายทอดสดนะครับ อันดับต่อมานะครับ อันนี้มันเรื่องราวเกี่ยวกับช้างศึกชุดใหญ่เราแล้วครับ เมื่อไม่กี่นาทีนี้มีการประกาศออกมาแล้วครับ การแข่งขัน ชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 ในการแข่งขันครั้งนี้ทีมชาติไทยได้เชิญทีมชาติซีเรีย ทีมชาติทาจิกิสถาน และก็ทีมชาติฟิลิปปินส์มาร่วมทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งจะจัดการแข่งขันที่สนามกีฬาตินสูลานนท์ จังหวัดสงขลานะครับ ก็การแข่งขันครั้งนี้นะครับ การประกาศเมื่อครู่เนี่ยมีการประกาศการประกบคู่ออกมาเนี่ย นะครับตอนแรกจริงๆผมคุยกับเพื่อนๆนะครับว่าการแข่งขันครั้งนี้นอกจากจะเป็นการชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพซึ่งเป็นถ้วยที่อันทรงเกียรตินะฮะของฟุตบอลไทย ซึ่งจัดมาแล้วถึง 50 ครั้งเนี่ย ถือว่าเป็นถ้วยสูงสุดในประเทศเรา นะครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งนะ แต่สำหรับอีกประเด็นหนึ่งที่เรากำลังโฟกัสฟุตบอลไทยหรือช้างศึกในยุคมาดามแป้งกับโค้ชอิชินี้นะครับ เรากำลังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการก้าวไปข้างหน้า เราต้องก้าวตลอดนะครับ ไม่มีการผ่อนนะครับ การที่เราจะบรรลุจุดประสงค์ในการก้าวสู่ระดับเอเชียระดับโลกนี้เราต้องรู้ว่าเราต้องโฟกัสตรงไหน นะครับ ตารางของ FIFA Day ที่จะสามารถจัดการแข่งขัน International A-Match ในเดือนตุลาคมได้ สามารถแข่งได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมครับ ดังนั้นนะครับ ในทัวร์นาเมนต์ King Cup ที่กำลังจะมาถึงนี้ จะมีการเก็บคะแนน ranking FIFA International A-Match อีก 2 แมตช์ครับ ตอนแรกจริงๆผมคุยกับเพื่อนๆว่า สมาคมอาจจะเลือก ทีมที่มี ranking สูงกว่า นะครับอย่างซีเรียนะครับ แล้วก็ทาจิกิสถาน ในการที่จะประสานงานเพื่อจะขอเอกสารในการยื่นขออนุญาตกับฟีฟ่าในการจัดเป็น แมตช์นอกจากจะคิงคัพแล้วก็จะเป็น International A Match ด้วย แต่พอดีผมมาดูโปรแกรมการแข่งขันแล้วครับ ประกาศออกมาแล้วครับ ดังนี้ วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เวลา 16:30 น.ทีมชาติซีเรียพบกับทาจิกิสถานครับ เวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ แล้วในวันที่ 14 นะครับ 2567 จะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ นะครับ เวลา 16:30 น.จะเป็นการพบกันระหว่าง ผู้ที่แพ้มาจากวันที่ 11 นะครับ ระหว่างซีเรียกับทาจิกิสถานและไทยพบกับฟิลิปปินส์ แล้วก็เวลา 20 นาฬิกาเป็นรอบชิงชนะเลิศระหว่างผู้ชนะ นะครับจากแมตช์วันที่ 11 จะเห็นได้ว่านะครับการประกบคู่ครั้งนี้เนี่ย เป็นการประกบคู่ที่ผมมองดูแล้วครับ ทางสมาคมฟุตบอลไทยของเราเนี่ย มีความระมัดระวังอย่างยิ่ง ค่อนข้างจะระมัดระวัง ทั้งผลได้ผลเสียในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับถ้วยคิงคัพครั้งนี้ โดยนัดแรกจัดให้ทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งฟิลิปปินส์นี้อันดับ ranking จะต่ำกว่าทาจิกิสถานและซีเรีย และโอกาสที่เราจะชนะทีมเพื่อนบ้านเราในย่านอาเซียนก็มีสูง ทำให้โอกาสที่ทีมชาติไทยจะชนะฟิลิปปินส์ในวันที่ 11เนี่ยมีสูงมาก และจะทำให้ทีมชาติไทยนะครับได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ ถ้าไทยชนะฟิลิปปินส์จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าไทยชนะฟิลิปปินส์ถ้าเกิดเป็น International A Match นะ ซึ่งเราจะต้องจัดอยู่แล้วนะ เพราะว่าไทยจะได้แข่งแค่2แมตช์นะ วันที่ 11 กับวันที่ 14 เท่านั้น ดังนั้นการพบกับฟิลิปปินส์จึงถือว่าเป็น International A Match ครับ เพราะว่าเราจะพลาดตรงนี้ไม่ได้เลย ฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าเราชนะได้นะ ranking ฟีฟ่าเราก็จะอยู่ประมาณที่เราชนะเวียดนาม นะครับ แต่อาจจะไม่เท่ากับเวียดนาม ชนะเวียดนามเราได้ 4.5 แต้ม ชนะฟิลิปปินส์เราอาจจะได้ประมาณ4แต้ม เพราะว่าฟิลิปปินส์ระดับต่ำกว่าครับ แต่ก็ยังดีว่าที่เราได้คะแนนครับ ถ้าเกิดว่าสามารถชนะฟิลิปปินส์ได้แล้วมาแข่งวันที่ 14 ในรอบชิงชนะเลิศนะ คนชนะได้เข้าชิงเนี่ย วันที่ 14 จะกลายเป็น International A Match อีกแมตช์หนึ่งของทีมชาติไทย ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถชนะฟิลิปปินส์ได้ในแมตช์แรกเนี่ยเราก็กำชัยชนะแล้วกำ ranking อันดับนะครับ ranking ฟีฟ่ามาได้แล้วประมาณ 4 แต้มเนี่ยอยู่ในมือเราแล้ว ต่อมานะครับคือวันที่ 14 ตุลาเนี่ยเราจะต้องมาชิงชนะเลิศ คาดว่านะครับทาจิกิสถานกับซีเรีย ถ้าเกิดว่ามาตามอันดับโลกคือซีเรียชนะทาจิกิสถานมาได้เนี่ย เราจะพบกับทีมที่ ranking สูงกว่าเราคือซีเรียครับ อันดับที่ 93 ของโลก ตอนนี้เป็นรองจีนอยู่แค่ 2 อันดับกับซีเรีย จีนร่วงลงมาจากอันดับ 80 กว่านะ เกือบจะเท่ากับซีเรียแล้ว ซีเรียเป็นทีม ranking อันดับสูงที่สุดครับที่ไม่ได้เข้ารอบฟุตบอลโลกครั้งนี้ที่สูงกว่าเรา แต่ไม่ได้เข้ารอบ 18 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกครับ ก็เลยมาได้มีโอกาสมาแข่งกับเราถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับซีเรียเป็น ranking ในเอเชียที่สูงสุดที่ไม่ได้เข้ารอบครับ ดังนั้นถ้าเราได้ชิงชนะเลิศกับซีเรียจึงเป็นการวัดดวงแล้วล่ะครับ เพราะซีเรียเนี่ยฝีเท้าก็ไม่ใช่เล่นนะอันดับโลกเขาอยู่ที่ 93 เนี่ย ทีมชาติไทยเราตอนนี้อยู่อันดับที่100ห่างกัน 7 อันดับ ถ้าเราสามารถเอาชนะซีเรียได้ในนัดชิงนะซึ่งเป็น International A Match อีกแมตช์หนึ่งเนี่ย ranking ฟีฟ่าเราจะขยับขึ้นครับ อย่างน้อยก็ 5-6 แต้มนะครับถึง 7 แต้มนะเพราะว่าซีเรียอยู่สูงกว่าเราหรือเป็นทาจิกิสถานก็ได้ ถ้าเกิดแมตช์ในวันที่ 11 นะทาจิกิสถานเกิดนะครับ พลิกล็อกเอาชนะซีเรียเข้ามาได้ทาจิกิสถานอันดับรองเราจากเราลงไปนะฮะ 1-2 อันดับ นะครับขยับอยู่ที่ 102 นะครับอยู่ประมาณนั้นครับทาจิกิสถาน ก็อยู่ที่อันดับที่รองจากเราลงไปก็ถือว่าเป็นทีมที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองผมนะ การจัดการแข่งขันคิงส์คัพครั้งนี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย ได้มองเห็นนะครับถึง สิ่งที่ หลายมุมนะ ในการจัดโปรแกรมแบบนี้เนี่ย ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีโอกาสได้เข้าชิงคิงส์คัพได้สูง เพื่อจะรักษาถ้วยอันทรงเกียรติไว้ในประเทศเรา นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นได้ แล้วก็ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย มีการเน้นทางด้าน รักษานะครับแนวโน้มความเสี่ยงต่างๆให้มีน้อยที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเราไปพลาดท่าแพ้ซีเรียในนัดที่2หรือแพ้ทาจิกิสถานเนี่ย เรายังมีคะแนน ranking ฟีฟ่าของฟิลิปปินส์กำไว้ในมืออยู่ มันจะทำให้อันดับไทยเราเนี่ยมันไม่ร่วงลง หรือร่วงลงน้อย นี่ถือว่าเป็นก้าวย่างที่ค่อนข้างที่จะ safe นะครับค่อนข้างจะ safe พอสมควร แต่ถ้าเราสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ได้ในแมตช์วันที่ 11 ตุลาคมและแมตช์วันที่ 14 ตุลาคมเราสามารถชนะซีเรียหรือทาจิกิสถานอีกที่จะมาเจอเราเนี่ย อันดับโลกเราก็จะพุ่งขึ้นเหมือนกัน นะครับไม่แตกต่าง ดังนั้นนะครับ มองดูรูปการแล้วเนี่ยการแข่งขันคิงส์คัพครั้งนี้เนี่ย เป็นการจัดวาง โปรแกรมการแข่งขันและการประกบคู่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังพอสมควร นะครับก็เห็นตามนี้นะครับเดี๋ยวเรามาร่วมเชียร์ทีมชาติไทย ในวันที่ 11 กับวันที่ 14 ทั้ง 2 แมตช์ทีมชาติไทยลงแข่งขันเป็น International A Match ครับ แมตช์แรกเราจะพบกับฟิลิปปินส์นะฮะ เราก็จะเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าเวลา 20 นาฬิกา ส่วนแมตช์ที่ 2 คือวันที่ 14 ตุลาคมเราจะพบไม่ซีเรียก็ทาจิกิสถานครับ น่าจะเป็นเวลา 20 นาฬิกาเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราได้เข้าชิงนะ อันนี้ก็จะเป็น International A Match นะครับอีกเหมือนกัน 2 แมตช์นี้นะครับแฟนบอลไทยครอบครัวฟุตบอลไทยพลาดไม่ได้ครับให้กำลังใจนะครับแล้วก็ทุกแมตช์นะครับที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันและคู่อื่นด้วยนะ จะแข่งขันที่สนามกีฬาติณสูลานนท์จังหวัดสงขลา จะมีการถ่ายทอดสดนะครับทางไทยรัฐทีวีนะครับ Facebook FA Thailand ช้างศึก และ YouTube ช้างศึกครับ แฟนบอลที่สนใจนะครับที่จะเข้าชมการแข่งขันที่สนามนะครับ สามารถนะครับ เข้าซื้อนะครับได้ที่เว็บไซต์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ฟุตบอลนะครับ คิงคัพครั้งที่ 50 พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ผมพูดเป็นภาษาไทยลองเข้าไปเช็คดูครับที่เว็บไทยทิคเก็ตเมเจอร์ แล้วก็จุดจำหน่ายนะครับ จุดจำหน่ายหน้าสนามแข่งขันก็สามารถซื้อได้ถ้าตั๋วในแมตช์นั้นมันไม่หมดนะ ราคานะครับ ก็มีบัตรราคา600 บาท500 บาท300 บาท นะครับตามลำดับบัตร1ใบนะฮะต่อ1วันสามารถเข้าชมการแข่งขันได้2แมตช์ นะครับคือวันหนึ่งจะมีการแข่งขัน2แมตช์ครับวันที่11กับวันที่15เราก็ร่วมให้กำลังใจนะครับสำหรับทีมชาติไทยในการแข่งขัน ครั้งนี้นะฮะซึ่งเป็นทั้งการชิงถ้วยคิงคัพครั้งที่50 2แมตช์นี้เป็นทั้ง International A Match เก็บ Ranking FIFA ครับ มันมองได้2มุมเลย นะครับแฟนบอลไทยจะโฟกัสเรื่องอะไรก็ตามใจท่านเอาความสุขของท่านเนี่ยท่านจะโฟกัสถ้วยคิงคัพหรือ International A Match เนี่ย มันก็ดีทั้งสองอย่างครับ แต่เราควรจะรู้ทุกมุมทุกเหลี่ยม ในการก้าวเดินของฟุตบอลไทยคือเราจะ ไปทอดทิ้งสิ่งที่มันเป็นสิ่งสำคัญกับฟุตบอลไทยเราไม่ได้นะครับเกี่ยวกับอันดับโลก ranking เนี่ย ตรงนี้มันจะเหมือนหมุดหมายที่ผมบอกอะ เดินไปก้าวต่อก้าวเราต้องดูเท้าเราว่าเหยียบลงไปตรงไหนครับ มันต้องมีความสำคัญนะครับมีการ record ก้าวย่างไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วนะครับตรงนี้สำคัญ และที่สำคัญที่สุดตอนนี้จีนร่วงลงมาแล้วครับ91ถ้าเราขยับดีๆนะครับจีนจะต้องเจอกับอินโดในบ้านนะไม่รู้จะเป็นยังไงรอดูนะครับ ถ้าเกิดไปแพ้อินโดอีกก็ยุ่งเลยนะครับจีนนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดมันร่วงลงมาจริงๆตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่100นะ ถ้าเกิดครั้งนี้เราเก็บ ได้อีกประมาณ10กว่าแต้มเราขึ้นไปอีกอย่างน้อยก็2อันดับครับ2อันดับที่ว่านี่1อันดับ2อันดับที่ว่ามันก็จะใกล้จีนเข้าไปเรื่อยๆจีนอย่าร่วงลงมาแล้วกันครับเราแซงจริงๆนะ ครั้งนี้ทีมชาติไทยเราแซงจีนจริงนะ แล้วก็สิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นครับแน่นอนครับถ้า ranking เราขยับขึ้นเนี่ย แล้วมันมีประเด็นอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับเรื่อง ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับต่อไปนี้เราจะได้ดูแมตช์สำคัญนะกับทีมชาติไทยเนี่ยผ่านการถ่ายทอดสดนะครับทางไทยรัฐทีวีนะครับซึ่ง ครั้งนี้นะครับไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ จะมาถ่ายทอดสดนะครับ การแข่งขัน คิงคัพครั้งนี้นะครับในแมตช์ต่อไปของทีมชาติไทยและจะมีการถ่ายทอดสดในรายการ ฟุตบอลสำคัญปลายปีคือ AFF นะครับปลายปีนี้แล้วก็ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับหรือเอเชียนคัพบอลต่างๆเหล่านี้นะครับไทยรัฐทีวีจะเริ่มเข้ามาถ่ายทอดสดนะครับโดยมีการแถลงข่าวร่วมกับมาดามแป้งครับ ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลที่สำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการถ่ายทอดสดของครับฟรีทีวีอย่างไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ย่อมต้องมีสปอนเซอร์ครับ เพราะฉะนั้นแล้วทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน AFF ปลายปีนี้เนี่ยทางมาดามแป้งนะครับก็เลยตอบสนองเพื่อจะ ให้เป็นของขวัญกับชาวไทย แล้วก็ทำให้ผู้ที่ถ่ายทอดเนี่ยเขาสามารถมีสปอนเซอร์และดำเนินการถ่ายทอดสดอย่างมีคนดูเยอะๆนะ มาดามแป้งก็พยายามเจรจากับทางสโมสรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการปล่อยตัวนักเตะ มาให้มาซาดะอิชิในการทำทีมใน AFF ปลายปีนี้ อันนี้เป็นเรื่องราวอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าได้มาก็ดีครับ ได้ซูเปอร์สตาร์มาเสริมเยอะก็ดี นะครับ หรือถึงจะไม่ได้มาผมก็ยังมั่นใจในทีมของอิชิว่าเราใช้ตัวผู้เล่นที่ไม่ต้องสตาร์เยอะหรอกครับ เพราะว่าเรามาแบบระบบทีมอยู่แล้ว โอกาสที่เราจะคว้าถ้วยใน AFF ปลายปีนี้มีสูงมาก แต่ก็ยังว่าครับ มหาชนก็คือมหาชน มหาชนในประเทศเราหลายคนก็ยังยึดติดที่ตัวผู้เล่นอยู่ นะครับ คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้บ้านเราในมุมมองฟุตบอลยังเคลื่อนกันอยู่ครับ คือเป้าที่เราจะไปได้เร็วที่สุดคือวิธี Japan Way และไปแบบระบบทีมครับ ระบบทีมระบบที่อิชิทำให้ดูมา9เดือนนี่แหละ มันทำให้เราขึ้นสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้เร็วที่สุด แต่ตอนนี้เราก็ต้องมาห่วงนะครับกับกระแสแฟนบอลที่ยังตามเรื่องฟุตบอลไทยไม่ทัน ยังติดอยู่วิธีการดูบอลแบบดั้งเดิมอ่ะ แต่ตัวนี้มันกลายเป็นลูกค้าใหญ่นะที่จะมาสนับสนุนสปอนเซอร์การถ่ายทอดสดสนับสนุนสมาคมเนี่ย มันยังเป็นเรื่องของมหาชนที่ยังเดินตามมายังไม่ทันกันนะฮะแต่พอยังไงผมก็ให้กำลังใจอิชินะครับพุ่งเป้าไปให้ได้ครับ อย่างน้อยครอบครัวฟุตบอลไทยช่องผมนี่แหละจะให้การสนับสนุน ไม่ว่าอิชิจะได้นักเตะแบบไหนนะครับ มาอยู่ในร่วมทีมขอให้นักเตะคนนั้นมีสปิริต นะครับมี passion ที่ดีและมีความตั้งใจในการเล่นตามแท็กติกของโค้ช และบรรลุจุดประสงค์ในการทำทีมของอิชิผมคิดว่าเราไปได้ถึงระดับเอเชียแน่นอนครับสำหรับผมเนี่ยใครลงเตะผมสนับสนุนหมดครับถ้าเป็นทีมชาติไทยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโฟกัสผมอยู่ที่ระบบทีมแล้วก็โค้ช แล้วก็นักเตะที่มีระเบียบวินัยนะครับและมีคลาสฝีเท้าที่พัฒนาตัวเอง ตรงนี้สำคัญกว่าซูเปอร์สตาร์ด้วย ในสายตาผมและนะครับ ผมหวังว่าครอบครัวฟุตบอลไทย จะมองเห็นตรงนี้ด้วย นะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนวิถีใหม่นะครับ เป็นการเปลี่ยนศักราชใหม่ในวิธีการดูบอลของคนไทยเลย ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ได้นะ แล้วมันกลายเป็นเรื่องมหาชนที่เข้าใจตรงกันเนี่ย ต่อไปนะครับทางฟรีทีวีต่างๆเนี่ยเขาจะถ่ายทอดทุกแมตช์เลยครับที่เป็นทีมชาติไทยเขาจะไม่ดูหรอกว่าสตาร์มาไหมคนจะดูเยอะไหมไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่โปรแกรมหนังนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็น ต้องไปดูหนังโรงเมเจอร์ต้องมาโฆษณาดาราแบรดพิตต์แสดงไหมนะครับ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยหน้าตาดาราน่าสนใจไหมคนไปดูนะครับ ด้วยกระแส กีฬากับหนังคนละเรื่องเลยนะครับ อันนี้เรากำลังอยากจะไปบอลโลกเราอยากจะพัฒนาขึ้นระดับเอเชียระดับโลกอ่ะเราต้องรู้ว่าแก่นแท้ของฟุตบอลมันคืออะไรอ่ะ Japan Way ที่เราใช้เนี่ยคืออะไร เราต้องสนับสนุนกันให้ตลอดรอดฝั่ง นะครับถ้ามันกลายเป็นเรื่องมหาชนเมื่อไหร่เรื่องที่ผมกำลังพูดนะท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องที่ผมกำลังพูดเรื่องที่ท่านกำลังคิดเรื่องที่เรากำลังมองเห็นทีมของอิชิ เรากำลังมองเห็นช้างศึกในพัฒนาการ9 เดือนที่ผ่านมาเรื่องนี้นะ ถ้ามันกระจายไปและเข้าใจกันทุกภาคส่วน นะครับมีคนเข้ามาชมมาเข้าใจเรื่องนี้เยอะๆไม่ว่านักเตะไทยนะจะเป็นทีมไหนชุดไหนมีสตาร์หรือไม่สตาร์เนี่ย ผมคิดว่าจะมีแฟนบอลไทยดูมหาศาลจำนวนมากเลย ถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นนะครับเราจะได้ชมการถ่ายทอดสดทุกแมตช์ครับ โดยที่สื่อใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเล็งเห็นว่าโอเคนะตอนนี้แฟนบอลไทยเข้าใจระบบฟุตบอลแล้วเนี่ย มีคนดูเยอะมีคนให้กำลังใจเยอะการถ่ายทอดสดแน่นอนครับมันต้องใช้เงินนะซื้อลิขสิทธิ์นะ ไม่ได้ถ่ายฟรีนะครับ ก็ต้องใช้ทุนนะคนถ่ายทอดเขาต้องใช้ทุนนะครับเขาต้องมีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนแล้วเขาก็ต้องมีคนดูเรตติ้งเขาถึงจะสามารถถอนทุนคืนได้โดยที่ไม่ขาดทุน ดังนั้นถ้าระบบนี้มัน run ได้เป็นปกติ นะครับมันจะทำให้ฟุตบอลไทยเราพัฒนาเราจะดูการถ่ายทอดสดทุกแมตช์ แต่ทำไงมันจะ run ได้เหรอครับมันต้องเผยแพร่ความเข้าใจเกี่ยวกับฟุตบอลไทยในระบบ Japan Way ที่อิชิทำมา9 เดือนเนี่ยออกไปให้ได้ครับ มันจะทำให้แฟนบอลไทยเนี่ย ไม่ได้มองว่าใครลงเตะบ้างเหมือนกันนะคุณเห็น ตัวอย่างที่เวียดนามไหม พอจตุรเทพเราไม่ได้ไปนะพี่อุ้มพี่เจพี่อะไรไม่ได้ไปเนี่ยแฟนบอลเวียดนามแทบจะไม่เข้ามาดูเลย หลายสิ่งหลายอย่างมันประกอบกันนะไอ้ตัวนี้ก็คือปัจจัยหนึ่งนะ คือเขาไม่ได้เห็นดารา นะครับไม่ได้เห็นซูเปอร์สตาร์ของไทยมาเขาก็ไม่มาดูกัน ถ้าแฟนบอลไทยเป็นแบบนี้นะมันไม่ไปไหนหรอกครับฟุตบอลมันไม่พัฒนาครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารักช้างศึก รักตัวบุคคลรักได้ครับไม่เป็นไรแต่เราจะยึดตัวบุคคลนะครับเราต้องแยกให้ออกว่า เรารักฟุตบอลไทยอยากให้ฟุตบอลไทยพัฒนาสู่ระดับโลกและเอเชียเนี่ย เราจะต้องเชียร์แบบไหน ส่วนดาราฟุตบอลที่เป็นซูเปอร์สตาร์ต่างๆเรารักได้เป็นส่วนตัวไม่ผิดครับ ท่านก็รักไปนะครับท่านก็เชียร์ไปใครชอบใครก็ชอบคนนั้นแหละ นะครับเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าเกิดเรามาร่วมใจในฐานะครอบครัวฟุตบอลไทยแล้ว ช้างศึกมีหนึ่งเดียวครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปเวลานานขนาดไหนนักฟุตบอลผ่านมาแล้วก็ผ่านไปโค้ชผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่แน่อนาคตอาจจะไม่ใช่อิชิก็ได้ที่เป็นโค้ช ไม่แน่อาจจะไม่ใช่นักเตะที่เรารู้จักปัจจุบันก็ได้แต่ช้างศึกก็คือช้างศึกครับถ้าเราคิดตรงจุดนี้ได้และทำระบบ Japan Way ให้เกิดระบบที่แน่นอนนะครับมั่นคงขึ้นได้ในทีมชาติไทยเราจะเห็นทีมชาติไทยเราเนี่ยเตะดีเหมือนญี่ปุ่นแน่นอนครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ไม่ไกลเลยนะฮะ
จะไปบอลโลกก็ไม่บอกปล่อยให้ใจช้ำชอกเหี่ยวห่อเหี่ยวมานานทีเดียวเฮ้ยไปได้ขนาดนี้แฟนบอลยังพูดเนี่ยได้ไงช้างศึกช้างหนุ่มครอบครัวฟุตบอลไทยก้าวสู่ระดับเอเชียฝีเท้าเขาขั้นเทพเกรดบอลสูงส่งคนคงยังไม่เห็นคนมืดก็มืดเช่นตาบอดยังไม่เห็นอิจิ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 อิแม้จะไปบอลโลกก็ไม่บอกปล่อยให้ใจช้ำชอกเหี่ยวเหี่ยวห่อเหี่ยวมานานทีเดียวเฮ้ยได้ขนาดนี้แฟนบอลยังพูดเนี่ยได้ไง ช้างศึกช้างหนุ่มครอบครัวฟุตบอลไทยก้าวสู่ระดับเอเชียฝีเท้าเขาขั้นเทพเกรดบอลสูงส่งคนคงยังไม่เห็นคนเพราะมืดเช่นตาบอดยังไม่เห็น อิชิอิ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 แม้จะไปบนโลกก็ไม่บอกปล่อยให้ใจช้ำชอกเหี่ยวเหี่ยวห่อเหี่ยวมานานทีเดียว คนมืดก็มืดเช่นตาบอดยังไม่เห็น